สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะมาแรนดอมกันนะ มาดูกันว่าเรื่องราวระหว่างเรานะคะ เขาคิดยังไงนะ เขาคิดยังไงนะคะ ขอดูพลังงานลัคนาราศีเขาหรือคุณนะคะ มาดูกันก่อนว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้าง พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ มีพลังงานของคนที่อายุแตกต่างกัน มีคนที่เด็กกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือเป็น เป็น เป็นคนที่หน้าอ่อนกว่าวัยเนาะ แล้วก็มีพลังงานของคนที่อยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะ อยู่ห่างไกลแต่ใจยังคิดถึง หรือว่าในช่วงนี้มีการห่างเหินกันไป เงียบกันไป ไม่ได้คุยกันอะไรประมาณนี้ แต่ยังมีความรู้สึกที่คิดถึงกันนะคะ อันนี้จะเป็นพลังงานของคุณและเขานะ ถ้าตรงเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ดูตัวเลขนะคะที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ มีเลขแปด อ่า เลขแปดนะคะ แปดแปด แล้วก็แปดหกหกแปด หรือว่าเลขหก มีชาววันอาทิตย์ด้วยนะคะ ขึ้นมาเนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เรื่องราวระหว่างเรานะคะ เขาคิดยังไง เรื่องราวระหว่างเราเขาคิดยังไงนะคะ ขอเช็คพลังงานความรักของคุณและเขานะ สองถ้วย โอ้ มีความรักให้กันนะคะ เนี่ย คุณและเขามีความรักให้กันเนาะ มีพลังงานของชาวต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายหรือเป็นคนในเครื่องแบบได้นะ ทหารราชการตำรวจนะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้ พลังงานของคนที่มีความแตกต่างกันค่ะ อืม แฮงแมน ไม่ได้คุยกันแล้วหรือเปล่านะคะ โอ้ย The Lover ยังรักกันอยู่นะคะ พลังงานของความรัก พลังงานของเนื้อคู่ เนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ได้คุยกัน คุณนิ่งเงียบกันนะ ยังมีความรู้สึกคิดถึงนะคะ แล้วก็ผูกพันซึ่งกันและกันมากๆ ยังมีในเรื่องของแรงดึงดูดสูงมากๆ คุณยังรักกันน่ะ อืม แต่ถ้าไม่ได้มีประเด็นอะไรกันไปนะคะ รู้สึกว่าอาจจะต้องรอเวลาหรือว่าติดอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็ยังมีความรักความคิดถึงให้กันนั่นเองนะคะ หรือต่อให้นิ่งเงียบกันไปไม่ได้คุยกันจบกันไปแล้วก็ตามนะคะ ยังรักกันอยู่อ่ะ เป็นพลังงานของคนที่ ยังอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้ หรือไม่อยู่แล้วก็ได้ แต่ยังมีความรักอยู่ในนั้นนะคะ มีความรักความคิดถึงความผูกพันนะคะ เราก็ เอ่อ แล้วก็ยังมีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากๆ คุณและเขาน่าจะมีความแตกต่างกันนะ แต่เป็นความต่างที่ ลงตัวนะคะ แล้วก็ ดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆเลย พลังงานความรักของคุณประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะ เรื่องราวระหว่าง เราเขาคิดยังไงบ้างคะ แต่ที่แน่ๆคือเขารักคุณนะ อ่า พลังงานของคนที่เจอกันผ่าน รักออนไลน์ เดทออนไลน์ได้นะ คนที่เด็กกว่าคุณนะ มีการสืบส่อง เฝ้าดูเฝ้ามองนะคะ ขึ้นไพ่ The Hierophant ขึ้นไพ่ The Fool มี มีความที่ ยังอยากที่จะลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้อยู่นะ คนคนนี้ อ่า คือ ถ้าคุณเป็นคนเก่าไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ย อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะเนี่ยนะ ส่องคุณ ยังให้ความสนใจคุณมากๆ คนคนนี้ โดดเด่นขึ้นมาเป็นพลังงานของชาวธาตุลมได้ด้วยนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ รู้สึกว่าคนคนนี้เขาอยากกลับมาเคลียร์ใจนะคะ อยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ อยากเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้เขา ยังให้ความสนใจคุณมากๆนะ อืม เป็นพลังงานที่ เขามีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ ยัง ยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะ พลังงานประมาณนั้นเลยอะ อ่า นกรู้สึกถึงพลังงานที่ เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณมากมาย แล้วเขาก็ ส่องคุณแล้วก็กลับไปคิดอะไรประมาณนี้นะ เออ แล้วก็หวงแหนคุณด้วยนะคะ พลังงานของเขานะ อืม อยากกลับมาเคลียร์ใจ อยากกลับมาชัดเจนกับคุณอะไรประมาณนี้ ยังตัดอกตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ ยังตกอยู่ เอ่อ ใต้พันธนาการ ความรักที่มีให้กับคุณ เห็นไหมคะ ตัดกันไม่ขาดอะ พลังงานดูสิคะ อืม แล้วก็มีความรู้สึกหึงหวงคุณด้วยนะ คนคนนี้ เหมือนรอเวลาเหมือนคิดหาวิธีการบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะเข้าหาคุณ เพื่อที่จะได้กลับเข้ามาในความรักครั้งนี้ อยากจะกลับมาผูกมัดแล้วก็ชัดเจนกับคุณนะคะ หรือบางท่านบางคนถ้าคุณมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว เขาอาจจะคิดถึงเรื่อง เรื่องนั้นเกี่ยวกับคุณได้ด้วยนะคะ เหมือนกับ เขายังหลงไหลนะคะ ในสิ่งสิ่งนั้นระหว่างคุณและเขาอยู่ประมาณนี้ได้ด้วย อ่ะ ถ้าเป็นความรักที่คุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกันน่ะ นกรู้สึกว่า อืม คนคนนี้เขาอยากเดินทางมาหาคุณนะ อยากจริงจังนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับใคร หรืออาจจะยังไม่ได้คิดในเรื่องของการมี คอมมิตเมนต์ กับใครนะคะ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อ อยากทำอะไรก็ทำนะ อารมณ์ศิลปินด้วยนะ มีความรักอิสระ แล้วก็เหมือนกับว่ารักความโสดอยู่อะไรอย่างเงี้ย อยากใช้ชีวิต แต่พอมาเจอคุณนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นพลังงานเนื้อคู่เนาะ ขึ้นไพ่สองถ้วยกับ The Lover อะนะ นั่นหมายถึงเขามีแรงดึงดูดกับคุณอย่างบอกไม่ถูก แล้ว แล้วเขาก็มีความรู้สึกที่คนคนนี้ใช่เลยนะคะ เขารู้สึกตกหลุมรักคุณนะคะ แม้ว่าคุณจะมีความแตกต่างกันมากแค่ไหนก็ตาม หรือว่าก่อนหน้านี้คนคนนี้เขาก็เคยจบนะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆมา แล้วเขาก็ไม่ได้คิดที่จะมีใครนะคะ ใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้ แต่พอมาเจอคุณนะคะ เขากลับรู้สึกมากมายเหลือเกิน จนตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงการที่จะมีการ คอมมิตเมนต์ กับคุณน่ะ เออ ประมาณนั้น เขาอยากจะชัดเจนนะคะ เขาอยากจะผูกมัดคุณ อยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ อาจจะรอเวลาที่จะเดินทางมาเจอคุณด้วย เพราะว่าถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันน่ะ เขาอยากมาเจอคุณแล้วนะคะ อยากมาเจอคุณนะคะ หลงเสน่ห์คุณมากๆ แล้วเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ความรักครั้งนี้ยังดำเนินต่อไปได้ประมาณนั้นนะคะ ถ้าคุณแบบความรักยังดีๆกันอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือว่าติดขัดอะไรบางอย่าง อาจจะต้องรอเวลานะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ อืม ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะ แต่เขารักคุณแล้วก็คิดถึงการที่จะซีเรียสในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะ ถ้าคนที่คุณไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ย คนคนนี้เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ จะอ่านเป็นสองพลังงานเนาะ เรื่องระหว่างเราเขาคิดอย่างไรนะคะ ขอดูความคิดความรู้สึกของเขาหน่อย สามถ้วย เขามีความสุขนะ ช่วงวันเวลาดีๆที่คุณและเขา ได้อยู่ร่วมกันนะคะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ เขาคิดว่าคุณคือรักแท้ของเขา ห้าดาบนะคะ คุณอาจจะมีประเด็นกันไปนะคะ อืม มีการหันหลังให้กันไป เนี่ย เขาอยากกลับมาแก้ไข อยากกลับมาซ่อม ซ่อมแซมความรักครั้งนี้อีก ครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ ในกลุ่มในวงสังคมของเขาก็ได้ เป็นคนที่ โดดเด่นมีเสน่ห์ได้นะคะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ เขาคิดว่าคุณคือรักแท้ของเขา แล้วเขาก็เหมือนอยากจะ หยุดหัวใจไว้ที่คุณแล้วนะคะ เป็นความรู้สึกที่ ไม่ ไม่ปรารถนาที่จะ ค้นหาความรักใดๆอีกแล้วนะคะ เหมือนคุณเนี่ยแหละนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขาตามหานะ สิบไม้นะคะ เหมือนเขาอยากจะกลับมาจริงจัง อยากจะกลับมาพยายามนะคะ ทุ่มเทในความรักครั้งนี้นะ แม้ว่าความรักครั้งนี้อาจจะไม่ได้ อ่า ไม่ได้ง่ายเนาะ มันก็มีความยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ย เขายังคาดหวัง คาดหวังอยู่เลยว่าคุณและเขาจะได้กลับมาเยียวยา ความสัมพันธ์นี้นะคะ นกรู้สึกว่าเขา เขายังรักคุณ เขายังอยากที่จะอยู่กับคุณ ยังอยากที่จะ มีคุณอยู่ใกล้ๆเขาอะไรประมาณนี้นะคะ คุณยังเป็นคนสำคัญกับเขามากๆเลยนะ เหมือนอยากกลับมาแก้ไขนะคะ อย่างที่บอกว่าอยากกลับมาซ่อมแซมความรักครั้งนี้ให้ดีกว่าเดิม พลังงานของไพ่ Judgment นะคะ พลังงานของการรื้อฟื้น เนาะ สิ่งเก่าๆที่เคยจบเคยพัง จะถูกปลุกให้ฟื้นขึ้นมานะคะ ก็เหมือนกับความรักครั้งนี้แหละนะ ถ้ามีการห่างหายกันไป หรือมีการจบกันไปแล้วนะ ก็จะมีการ ปลุกความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยจะได้ เหมือนจะมีสถานการณ์ที่คุณและเขาได้เปิดเผยความรู้สึกกันมากขึ้น มีโอกาสได้เคลียร์ใจ ได้พูดได้คุยกันนะ King of Cups นะคะ พลังงานของคนคนนี้เขายังรักคุณอยู่เลยนะคะ เขารักคุณ เขาคิดยังไง เหมือนเขา เขาได้รู้สถานการณ์ ในความรักครั้งนี้แล้วว่า ถ้าไปต่อจะเจออะไรบ้าง แล้วเหมือนเขาแบบ เออ ต่อให้จะเป็นยังไงก็ตาม เขาเลือกที่จะไปต่อกับคุณน่ะ อ่า ประมาณนั้นนะคะ คือระหว่างคุณและเขาอาจจะมีอุปสรรคนะคะ มีความยากลำบากใดๆก็ตาม เหมือนเขาเนี่ย เขาก็เลือกที่จะไปต่อนะ เขาคิดยังไงคะ เขาจะมาง้อคุณนะ เออ การไม่มีคุณเนี่ยชีวิตมัน มันช่างน่าเบื่อเหลือเกินนะคะ เออ เขา เขาจะมาง้อคุณนะ ขึ้นไพ่ The Tower อาจจะมาง้อเร็วๆนี้ด้วย คนที่มีประเด็นกันไป สองไม้นะคะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลได้นะคะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้ด้วย เขาคิดนะคะ เนี่ย เขากำลังคิดถึงการที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ ดูสิ กำลังคิดวางแผนแล้วนะคะ จะทำอย่างไรนะคะ ที่จะเข้าหาคุณ คิดถึงนะคะ อยากกลับมาทำให้มันจริงจังแล้วก็ชัดเจน คนที่เงียบหายจากคุณไปนะคะ เขาอาจจะเงียบ เขาอาจจะนิ่ง คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ เขาไม่กลับมาแล้วมั้ง หรือว่าเราจบกันไปแล้วหรือเปล่า เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรา แล้วใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะ แต่นกรู้สึกว่าคนคนนี้ยังไม่ได้ปล่อยวางเรื่องราวของคุณนะคะ อย่างที่บอกว่าไพ่สี่ดาบอะ มันเป็นแค่พลังงานของการ พักเบรกในความสัมพันธ์นี้เท่านั้นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยดูสิคะ คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน บางท่านบางคนมีการปิดกั้นกันทางความรู้สึกนะคะ หรือมีการบล็อกกันไปก็ได้นะ อืม ไพ่บล็อกขึ้นมาถึงสองใบนะ เนี่ยเขาจะ เขาจะเข้าหาคุณ แล้วการเข้าหาครั้งนี้ คุณจะเห็นถึงความพยายามของเขานะคะ การที่เขา ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ คุณจะได้เห็นได้สัมผัสนะคะ ถึงความรักความจริงใจที่เขามีให้กับคุณอย่างแน่นอนค่ะ เขากลับไปคิดไปทบทวนแล้วนะคะ ว่าเขายัง ต้องการความรักครั้งนี้อยู่ เขายัง เขายังมองว่าคุณเป็นคนน่ารักสำหรับเขาเสมอนะคะ อืม เขาไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปง่ายๆแน่นอน Page of Pentacles นะคะ อืม การไม่มีคุณเขาก็เจ็บปวดมากๆเช่นกันนะคะ นี่ก่อนหน้านี้นะ พลังงานของคนคนนี้ขึ้นไพ่สามดาบเนี่ย อาจจะเป็น คนที่ มีตัวเลือกนะคะ มีการคบซ้อนก็ได้นะ เพราะว่าขึ้นไพ่เก้าถ้วยเนี่ย เหมือนเป็นคนที่ดูเจ้าชู้อยู่เหมือนกันนะคะ มีตัวเลือกเยอะ มีคนเข้าหาเยอะอะไรแบบเนี้ย เออ อาจจะแบบมี มีการกระทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึก เอ่อ ไม่พอใจเขาแล้วก็ถอยออกมา หรือว่ามีการเงียบกันไป เขาไม่ค่อยใส่ใจคุณก็ได้นะที่ผ่านมา แต่ณวันหนึ่งที่ไม่มีคุณน่ะค่ะ ไม่มีคุณแล้วเขาเจ็บปวดมากๆเลยนะ เหมือนเขา เอ่อ มาคิดได้เนาะว่าเขาทำอะไรลงไป ตอนนี้นะคะ ต่อให้ เขามีใครเข้ามามากมาย เขาก็ไม่ได้รู้สึก ดีใจอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะการที่ไม่มีคุณน่ะ มันทำให้เขาเนี่ย ได้รู้รสชาติของความเจ็บปวดเนาะ เออ ประมาณนั้นเลยอะ คือเก้าถ้วยสำรับเนี้ยนกไม่เห็นถึงการที่แบบยิ้มแฉ่งหรือว่า หรือว่ารู้สึก เอ่อ ภาคภูมิใจอะไรที่มีคนเข้ามานะ แต่เป็นความรู้สึกเจ็บปวดด้วยซ้ำไปนะคะ ที่ไม่มีคุณ อืม ไม่มีใครที่จะทำให้เขา รู้สึกได้เท่าคุณอีกแล้วนะคะ นะคะ ก่อนหน้านี้ ความรักครั้งนี้อาจจะไม่ชัดเจน หรือเขาทำอะไรลับหลังคุณได้นะ คือไพ่สามดาบเนี่ย หรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่ เป็นอุปสรรคใน ในความรักครั้งนี้ก็ได้เนาะ เพราะว่าไพ่สามดาบน่ะ อืม ไม่ได้หมายถึงแค่รักสามเศร้าหรือคนที่สามเสมอไปนะคะ ก็อาจจะเป็น สถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณและเขาอะ มันไปต่อกันไม่ได้อะ อืม ก่อนหน้านี้นะ ทีนี้มาดูกันเพิ่มนะคะว่า เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ เดี๋ยวนุกขออนุญาตเก็บนะ เดี๋ยวเราสับไพ่ใหม่นะคะ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงนะคะ โอเค เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ อืม ขึ้นไพ่สิบดาบเลยแหละ เจ็บปวดรวดร้าวนะคะ คนคนนี้นะคะ คนที่ เคยจบกันไปเนาะ อย่างที่บอกว่า เขายังอยากจะกลับเข้ามาในความรักครั้งนี้ แต่การกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะ นก นกรู้สึกว่าเขาจะดูชัดเจนมากขึ้น ชัดเจนทั้งคำพูดแล้วก็การกระทำ ใช่ จะเป็นแบบนั้น แล้วก็ขึ้นไพ่สิบเหรียญเนี่ย อย่างที่บอกว่า อาจจะได้มีคอมมิตเมนต์กันนะคะ เออ หรือเป็นไพ่ของการ การแต่งงานได้นะ พลังงานไพ่ใบนี้ เหมือนเขามีความพร้อมมากขึ้น พร้อมมากขึ้นในที่นี้ทั้งสภาพจิตใจหรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ดูเหมือนเขา เขาพร้อมมากขึ้นที่จะไปต่อในความรักครั้งนี้ พร้อมที่จะดูแลคุณด้วยนะคะ เออ เขาจะหาวิธีการที่จะกลับเข้ามาเพื่อเริ่มต้นใหม่ในความรักครั้งนี้อย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่เขาจะทำ เอ่อ คุณจะ มีความสุขมากขึ้น มีความรู้สึกสบายใจมากขึ้น ใน ในหนนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณให้โอกาสเขานะ เหมือนเขาจะกลับเข้ามาชดเชย สิ่งต่างๆที่เคยทำผิดพลาดไปนะคะ ให้มันดี แล้วก็ แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดคุณเคยเสียความรู้สึกกับคนคนนี้นะ อืม เขาก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะ เขาจะเป็นคนเข้ามาเยียวยา บาดแผลตรงนั้น ให้คุณรู้สึกดีขึ้น ให้คุณรู้สึกเชื่อแล้วก็ กลับมาศรัทธาในความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ขอดูค่ะว่าถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ คนคนนี้ Page of Pentacles อืม เขาบอกว่า เขายังรักคุณนะคะ เขายังมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณ แล้วตอนนี้คือเขาพร้อมมากเลยอะที่จะมอบความรักให้กับคุณ แล้วก็ คือเขาจะทุ่มเทความรักครั้งนี้ แบบ แบบยังไงอะ ขึ้น ขึ้น Page of Cups เนี่ย คือเขามีเท่าไหร่เขาจะให้คุณหมดอะนะ ประมาณนั้นนะ มีอยู่หนึ่งเหรียญก็คือให้หมดเลย เขาจะแบบให้คุณหมดใจอะ อืม เขาจะติดต่อกลับมานะคะ เขายังอยากที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ เขาจะกลับมาง้อคุณ เขาจะเป็นฝ่ายง้อคุณนะ เออ แล้วก็ขึ้นไพ่ The Chariot เนี่ย เป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนไกล เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษา ด้านการเดินทางได้นะ เป็นคนในเครื่องแบบเนาะ ทหารราชการตำรวจ หรือเป็นวิศวกรได้นะคะ คนคนนี้ คนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นสายสุขภาพนะคะ ชอบความเร็วอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ชอบแข่งรถ อ่า ชอบแข่งรถนะ บางท่านบางคน หรือคุณอาจจะมีสีผิวที่แตกต่างกันเนาะ เขาอยากจะบอกว่าเขาพร้อมแล้ว พร้อมมากๆที่จะกลับเข้ามาในความรักครั้งนี้ หรือเขาจะบอกว่าแน่นอนเขาจะกลับเข้ามาในความรักครั้งนี้ในวันที่เขาพร้อม อืม แต่นกรู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วนะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นไพ่ The Chariot อะ น่าจะพร้อมแล้วนะคะ ไม่น่าจะช้า อืม อาจจะไม่เกิน สามเดือน หกเดือนนี้นะคะ ถ้าเป็นคนเก่าที่เขาจะกลับมา ไม่เกินนี้ ก็แล้วแต่พลังงานพื้นดวงของแต่ละคนนะคะ เอ่อ เขาอาจจะกลับมาเร็ว อาจจะประมาณเดือนนึงก็ได้นะคะ ก็ไม่เกินนี้แหละ อืม เพราะว่าคลิปนี้เป็นพลังงานรวมเนาะ แต่ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนดูส่วนตัวนะ เพราะว่านกดูละเอียดเหมือนกันนะคะ ก็ลองดูนะ เพราะว่าพลังงานขึ้นมาประมาณนั้น ยังไงคุณก็ต้องได้วนกลับมาในความรักครั้งนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตนะคะ แต่คุณจะยังเปิดใจให้กับเขาหรือเปล่า คุณจะรับความสัมพันธ์นี้ไหม ขึ้นอยู่กับคุณนะ เพราะว่าทุกคนเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้วก็ตัดสินใจชีวิตของตัวเองนะคะ เออ เขาก็ฝากมาบอกคุณประมาณนี้นะคะ เขาอาจจะกำลังรวบรวมความกล้าอยู่ก็ได้ในบางท่านบางคนเขาอาจจะไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณนะคะ เออ มาดูกันหน่อยนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรคุณอีกคะ ใช่ เขาเหมือนเขาอยากติดต่อคุณมา แต่บางทีเขาก็ไม่กล้าจริงๆนะคะ เขาไม่อยากที่จะ เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะ ข้อความเขาบอก เขา เขายังหวงแหนความรักครั้งนี้อยู่ ต่อให้เขาไม่กล้า เขาก็จะรวบรวมความกล้า เขาจะเข้าหาคุณแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าขึ้น อ่า Knight of Swords นะคะ Knight of Swords เนี่ย คือจะไม่ช้า จะไม่ช้า ไพ่เนี่ย สองใบเนี่ย คือมาเร็วแน่นอนนะคะ อ่า King of Swords นะคะ พลังงานคือ พลังงานคืออยู่ไม่ไหว ตอนนี้คือเขาอยากจะบอกคุณว่า เห็นเขานิ่งนะ เขาอาจจะดูมีฟอร์ม ดูมีอีโก้นะ แต่ในใจเขาเนี่ยมันว้าวุ่นไปหมดแล้วนะคะ ใช่ เขา เขาไม่สามารถที่จะอดทนกับความรู้สึกแบบนี้ได้แล้วนะคะ เขาต้องแบบติดต่อคุณมาเข้าหาคุณอย่างแน่นอนนะ ด้วยพลังงานไพ่ของแปดไม้นะคะ Knight of Swords แล้วก็เอ่อ The Chariot นะคะ นกมองว่าเขาจะเข้าหาคุณเร็วๆนี้แหละ อืม นี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เขา เขายังส่องคุณอยู่ตลอดเวลานะ คุณยังสำคัญสำหรับเขา การที่เขานิ่งเงียบน่ะ ใช่ว่าเขาจะไม่รู้สึกนะคะ เขาบอกอย่างนี้นะ มีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะ King of Swords อ่ะ ห้าถ้วย ตอนนี้คือคิดถึงคุณมาก แล้วก็ถ้าเคยทำผิดใดๆกับคุณเนี่ย คือรู้สึกผิดแล้วนะคะ เหมือนมีความรู้สึกสำนึกผิดด้วย อืม ประมาณนั้นนะคะ นี่ก็คือ ท้ายๆนี่เป็นข้อความเนาะที่เขาอยากจะบอกคุณนะ ห้าถ้วยรู้สึกผิดแล้วนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณอย่าง อย่างมาก เดี๋ยวจะมีการเข้าหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะวันนี้